สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ที่วัดโพธิสมภรณ์จังหวัดอุดรธานี จะเชิญชวนทุกคนมากราบพระบรมธาตุธรรมเจดีย์ เป็นพระเจดีย์พิพิธภัณฑ์ ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระพุทธรูป พระไตรปิฎก มีคติธรรมสอนใจ อัฐิธาตุพระอรหันตสาวก และรูปเหมือนพระบูรพาจารย์
อาคารพิพิธภัณฑ์ สาม ชั้น มีสัณฐานรูปแปดเหลี่ยม ส่วนฐานกว้าง สิบสอง เมตร สูง สามสิบแปด เมตร ตั้งอยู่บริเวณศูนย์กลางของทักษิณ ซึ่งยกสูงขึ้นจากพื้นเดิม ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เมตร ได้รับการออกแบบให้มีลักษณะผสมผสานสัญลักษณ์ของอีสานตอนบน และสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ โดยใช้วัสดุและวิธีการทางวิศวกรรม และสถาปัตยกรรมชั้นสูง คำนึงถึงหลักธรรมแห่งพระพุทธศาสนา เน้นสารธรรม คงความเรียบง่าย มั่นคงถาวร สะดวกในการดูแลรักษา งามสง่าสูงค่าน่าเลื่อมใส ทรงคุณค่าแห่งสารธรรม ไว้เป็นปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์ ประดิษฐานปูชนียวัตถุมหามงคล ให้ลูกหลานได้กราบไหว้สักการะบูชา
ชั้นล่างสุดมีทางลาดสำหรับรถเข็นด้วยครับ ชั้นนี้มีพระพุทธเมตตาจำลองขนาดหน้าตัก ห้าสิบ นิ้ว แกะสลักจากหินหยกแม่น้ำโขง เป็นองค์ประธาน และประดิษฐานรูปหล่อ และอัฐิบริขารของอดีตเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีสมภรณ์ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักสององค์สำคัญ คือหลวงปู่จูม พันธุโล ผู้ที่มักมีชื่อปรากฏในประวัติของพระอริยสงฆ์สายหลวงปู่มั่น ว่าท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์และหลวงปู่จันศรีจันททีโป ซึ่งท่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ผู้ริเริ่มและอำนวยการก่อสร้างพระบรมธาตุธรรมเจดีย์นี้ นอกจากนี้ก็ยังประดิษฐานรูปหล่อและอัฐิธาตุของหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ให้ได้กราบสักการะอย่างใกล้ชิดด้วยครับ
ชั้นที่สอง มีพระแก้วมรกตจำลองขนาดหน้าตัก ยี่สิบเก้า นิ้ว แกะสลักจากหินหยกแม่น้ำโขงเป็นองค์ประธาน และยังประดิษฐานรูปหล่อและอัฐิธาตุของหลวงปู่เสากันตสีโล และหลวงปู่มั่นภูริทัตโต สองบรมาจารย์สายพระธุดงค์กรรมฐานให้กราบสักการะ และอีกด้านจัดแสดงภาพจิตรกรรมฝาผนัง เรื่องราวปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต สะท้อนภาพประวัติศาสตร์ของพระสงฆ์ในวัดโพธิสมภรณ์ มุ่งศึกษากรรมฐาน ปฏิบัติสืบต่อตามครูอาจารย์
ชั้นบนสุดประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ บันไดขึ้นลงซึ่งอยู่นอกตัวอาคารออกจะแคบและชันสักหน่อย ขึ้นไปจะพบกับประตูไม้สักสี่ทิศ แกะสลักภาพพุทธประวัติสวยงาม นำเข้าสู่โถงที่ประดิษฐานพระสถูปแก้ว บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ ผนังเพดานเหนือพระสถูปแก้วทั้งแปดทิศ ดูวิจิตรการตาด้วยจิตรกรรมภาพวาดสังเวชนียสถาน และพระพุทธรูปโบราณ
เจดีย์พิพิธภัณฑ์ ทรงแปดเหลี่ยม หมายถึง อริยนักมีองค์แปด ความสูงจากฐานถึงยอดฉัตร สามสิบแปด เมตร หมายถึง มงคล สามสิบแปด ประการ บันไดนาคสี่ตัว หมายถึง อริยสัจสี่ ห้องโถงพิพิธภัณฑ์สามชั้น หมายถึง ทาน ศีล ภาวนา มาลัยเถาสามชั้น หมายถึง อโลภะ อโทสะ อโมหะ ยอดพระเจดีย์สามชั้น หมายถึง พระรัตนตรัย ยอดฉัตรทองคำห้าชั้น หมายถึง สร้างเพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบ ปี ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ปรียอดฉัตรทองคำ หมายถึง พระนิพพาน
สำหรับใครที่กำลังมองหาที่ไหว้พระขอพรในอุดรธานี วัดโพธิสมภรณ์นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ควรค่าแก่การมาสักการะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองทั้งกายใจและการงาน สาธุครับ